สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินเปล่าถมแล้วนะคะ โครงการไม้อิงธารบางกรวยนนทบุรีติดทะเลสาบ เนื้อที่ สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดหก ตารางวา ที่ดินแปลงนี้นะคะ หน้ากว้าง สี่สิบ เมตร ลึก สามสิบ เมตรค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะคะ ทั้งสองข้างทางของถนนในหมู่บ้านนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ ให้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านไม้อิงธาร ซึ่งหมู่บ้านนี้มีลักษณะเป็นสไตล์แบบรีสอร์ท หมู่บ้านค่อนข้างเงียบสงบเป็น ไพรเวท มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งบ้านแต่ละหลังนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นธรรมชาติ ด้านหลังของบ้านมักจะสร้างติดกับทะเลสาบ ไม่วุ่นวาย ไม่แออัด เดินทางก็สะดวกสบายค่ะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัย บรรยากาศเงียบสงบ ร่มรื่นมาก วิวสวยเหมือนบ้านพักตากอากาศใกล้กรุงเทพเลยค่ะ จุดเด่นของโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่เหมาะสำหรับคนที่รักธรรมชาติ เจ้าของโครงการได้ออกแบบมาเพื่อให้ผู้พักอาศัยได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริง มีต้นไม้ร่มรื่นทั้งโครงการติดทะเลสาบ ให้ความเป็นส่วนตัว บ้านไม่แออัดไม่วุ่นวาย เป็นสังคมคุณภาพอีกโครงการเลยก็ว่าได้ค่ะ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆค่ะ สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง เช่น ทางถนนศาลายา ถนนบรมราชชนนี ถนนบางกรวยไทรน้อย ถนนปิ่นเกล้า ถนนเพชรเกษม ในอนาคตจะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนตลิ่งชันศาลายาด้วยนะคะ โครงการนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสำเร็จพัฒนา อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีค่ะ ในส่วนของถนนหน้าที่ดินนะคะ ถนนกว้าง สิบ เมตรค่ะ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ท่านสามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ